สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะสอนทำตัวนี้ต่อนะคะ ก็ part นี้เราจะมาทำต่อส่วนของลำตัวนะ หลังจากที่คราวก่อนทำส่วนหัวไปแล้วนะคะ ใน part ที่หนึ่งนะคะ เริ่มต้นเราจะร้อยไปที่เม็ดสีขาวนะคะ ก็คือเราจะทำวงกลมหกเม็ด นะ ก็ร้อยลงไปเม็ดสีขาวตรงกลางค่ะ ใส่ทางซ้ายลงมาห้าเม็ดนะคะ ส่วนลงมาก็จะเป็นวงกลมหกสีขาวล้วนเลยนะ ขวาร้อยไปสองเม็ดค่ะ ขาวหนึ่ง ส้มหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่เม็ดทางซ้ายลงมาสามเม็ด ใส่ขาวก่อนหนึ่งเม็ดส้มสองรวมเป็นสามนะ ส่วนลงมาขวาก็ร้อยไปหนึ่งเม็ดนะคะตรงนี้ ใส่ซ้ายลงมาสี่เม็ดค่ะ เมื่อสวนลงมาจะเป็นวงกลมหก ฝั่งขวา ร้อย หนึ่งเม็ดนะคะ ซ้ายใส่สามลงมาก็จะเป็นวงกลมห้านะ ขวาร้อยไปอีกหนึ่งเม็ดค่ะ แล้วก็ใส่สี่ลงมาก็จะเป็นวงกลมหก ขวาค่ะร้อยไปสามเม็ดเลยนะคะ ส้มหนึ่งขาวสอง ทุกวงกลมจะต้องทำให้ตรงกับวิดีโอนะ ถ้าเราทำผิดแค่หนึ่งตำแหน่งลายจะเพี้ยนเลยค่ะ ไปต่อไม่ได้เลย มันจะอยู่ใน เอ็น สี่เม็ดค่ะตรงนี้ ให้ใส่สองเม็ดลงมา ใส่ส้มขาวสวนสีขาว ขวาร้อยหนึ่งค่ะ เราจะขึ้นแถวใหม่นะคะ ซ้ายใส่สี่สวนลงมาก็จะเป็นวงกลมหกเม็ดนะคะ ขวาร้อยหนึ่งนะคะ ซ้ายใส่ขาวสามส่วนลงมาจะเป็นวงกลมห้าขวาร้อยสองค่ะ ซ้ายค่ะใส่สามเม็ดสีขาวลงมาให้เป็นหก ขวาร้อยสองเม็ดสีส้มนะคะ ทุกสเต็ปทำให้ตรงกับวิดีโอนะคะ ซ้ายค่ะใส่สามเม็ดสีส้มนะคะส่วนลงมาก็เป็นหกเหมือนเดิมขวาร้อยหนึ่งค่ะ ต่อไปซ้ายก็ใส่สีส้มสามส่วนลงมาให้เป็นวงกลมห้าขวาร้อยสองค่ะ ซ้ายค่ะใส่สีส้มลงมาสามจะเป็นหกนะคะ ขวาร้อยสองเม็ด ซ้ายใส่สามอีกนะคะส่วนลงมาให้เป็นหกขวาร้อยหนึ่งค่ะ ซ้ายใส่สามส่วนลงมาให้เป็นห้าขวาร้อยสามนะคะ ฝั่งขวาจะร้อยส้มสองเม็ดขาวหนึ่งเม็ดนะคะ มันก็จะอยู่ใน เอ็น สี่เม็ด ให้เราใส่ส้มลงมาสองเป็นหกขวาร้อยหนึ่งค่ะ เราจะขึ้นแถวใหม่แล้วนะคะ ซ้ายใส่สามลงมานะสีส้มสองขาวหนึ่งส่วนขาวขวาร้อยสอง ซ้ายใส่ขาวสามส่วนลงมาจะเป็นวงกลมหกค่ะ ขวาร้อยสองนะคะ เราขึ้นมาแถวใหม่แล้วนะคะ ซ้ายค่ะใส่ขาวสามส่วนลงมาให้เป็นหก ขวาร้อยสองฝั่งขวาจะเห็นว่าร้อยสีขาวหนึ่งส้มหนึ่งนะ ซ้ายค่ะ ใส่สองลงมาตรงนี้เป็นวงกลมห้านะคะ ขวาร้อยสองเม็ด ซ้ายใส่สามส่วนลงมาจะเป็นหกค่ะขวา ร้อยสองค่ะ ซ้ายใส่สามนะคะลงมาเป็นหกขวาร้อยสอง ซ้ายใส่สองค่ะ ลงมาเป็นห้านะ ขวาร้อยสอง ตรงไหนวงกลมห้า ตรงไหนวงกลมหก ทำให้ตรงกับวิดีโอนะคะ ซ้ายใส่สามลงมาให้เป็นหกค่ะ ฝั่งขวาร้อยสามเม็ดนะคะ เอ็นก็จะอยู่ในทั้งหมดสี่เม็ดนะ เราก็ใส่ซ้ายลงมาสองให้เป็นหกค่ะ ขวาร้อยสองนะคะ ร้อยหนึ่งเม็ดสีส้มหนึ่งเม็ดสีขาว เราจะขึ้นแถวใหม่นะคะ ซ้ายใส่สามค่ะ ส้มสองขาวหนึ่งสวนขาว ขวาร้อยสอง ซ้ายใส่สองสีขาวนะคะ ส่วนลงมาจะเป็นวงกลมห้า ขวาร้อยสามนะ ร้อยขาวหนึ่งเม็ดส้มสองเม็ด ซ้ายใส่สองเม็ดสีส้มลงมาจะเป็นวงกลมหกขวาร้อยสองค่ะ ซ้ายใส่ส้มลงมาสองจะเป็นวงกลมห้าขวาร้อยสาม ซ้ายใส่ส้มลงมาสองเป็นหกขวาร้อยสามนะคะ ใส่ลงมาหนึ่งเม็ดค่ะ จะเป็นวงกลมห้านะคะ ใช้เส้นฝั่งซ้ายร้อยวนมาฝั่งขวา ให้เอ็นมาเจอกัน แล้วเราก็จับมัดเลยนะคะ ส่วนของลำตัวคือเสร็จละ ต่อไปจะเราจะเริ่มส่วนของขาด้านล่างนะคะ จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ให้เราหยิบเอ็นหนึ่งเส้นมา ร้อยไปทางซ้ายสีส้มหนึ่งเม็ดนะคะ เราจะขึ้นขาข้างขวาก่อนนะคะ ก็คือตรงวงกลมหกตรงนี้นะ หยิบเอ็นอีกเส้นร้อยมาทางขวาหนึ่งเม็ด ซ้ายใส่สามเม็ดสวนลงมาจะเป็นวงกลมห้า เราจะใช้สีส้มหมดเลยนะตรงนี้ ขวาค่ะร้อยไปหนึ่งเม็ดค่ะ ซ้ายใส่สองลงมาเป็นสี่ขวาร้อยหนึ่งค่ะ ซ้ายใส่สองลงมาเป็นสี่อีกนะคะ ขวาร้อยหนึ่งนะคะ ขวาที่ร้อยจะเห็นว่าเป็นสีขาวนะ ซ้ายใส่สองลงมา ขวาร้อยสองค่ะ ร้อยสีขาวหนึ่งสีส้มหนึ่ง จากนั้นใส่แค่หนึ่งเม็ดส่วนลงมา ต่อไปใส่ทางซ้ายลงมาสี่เม็ดค่ะ ส่วนทั้งสองเม็ดเลยนะคะ จะออกมาเป็นวงกลมห้า ขวาเดินหน้าไปสองเม็ด ใส่หนึ่งเม็ดส่วนลงมา ฝั่งขวาร้อยไปสองเม็ดนะคะ ซ้ายร้อยไปร้อยไปอีกสอง เอ็นก็จะมาเจอกันพอดีให้เราจับมัดเลยนะคะ จากนั้นดึงเอ็นหนึ่งเส้นร้อยขึ้นไปหนึ่งเม็ด แล้วก็ใช้เอ็นที่อยู่ด้านล่าง ใส่สีขาวหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็ร้อยไปฝั่งตรงข้ามสองเม็ด เมื่อร้อยเสร็จตรงนี้เอ็นจะมาเจอกันพอดี ให้เราจับมัดเลยนะคะ ขาข้างหนึ่งเสร็จไปแล้วนะ ขั้นตอนมีแค่นี้เลย เราไม่ใส่เม็ดแล้วนะคะ ขาฝั่งนี้ มัดให้เสร็จแล้วเราก็ร้อยเก็บเอ็น จากนั้นเราจะย้ายมาทำขาฝั่งซ้ายค่ะ ร้อยเก็บเอ็นให้เรียบร้อยนะคะ เราจะมาทำฝั่งซ้ายต่อด้วยการร้อยไปที่จุดเม็ดสีเขียวสองเม็ดที่ทำเครื่องหมายนะ เอ็นจะอยู่ในสองเม็ดนี้นะคะ เราก็ใส่ทางซ้ายลงมาสาม มันจะเป็นวงกลมห้า ขวาร้อยหนึ่งค่ะ ร้อยให้ตรงนะคะ ถ้าเราใส่ ถ้าเราร้อยเม็ดผิด ขามันจะแหว่งเพี้ยนไปเลยนะคะ ซ้ายค่ะ ใส่สองเม็ดสวนลงมา ขวาร้อยหนึ่ง คือขาสองข้างวิธีทำทำเหมือนกันเลยนะคะ ซ้ายใส่สองค่ะ สวนลงมา ขวาร้อยหนึ่งนะคะ ซ้ายใส่สองสวนลงมา ขวาร้อยสองค่ะ แล้วก็ใส่แค่หนึ่งเม็ดลงมา ขวาร้อยหนึ่งค่ะ ซ้ายใส่สองเม็ดสวนลงมา ขวาร้อยหนึ่ง ซ้ายใส่สามสวนลงมา ตรงนี้ให้สวนทั้งสองเม็ดเลย ทำให้ตรงกับวิดีโอนะคะ ต่อไปค่ะ ขวาให้ร้อยไปสองเม็ด ซ้ายค่ะ ร้อยไปหนึ่งนะคะ เอ็นมันก็จะมาเจอกัน ตรงนี้พอดีเราก็จับเอ็นมัดเลยนะคะ มัดเสร็จแล้วก็หยิบเอ็นหนึ่งเส้นมาร้อยขึ้นไปหนึ่งเม็ด แล้วใช้เอ็นที่อยู่ด้านล่างใส่หนึ่งเม็ดสีขาว แล้วก็ร้อยไปฝั่งตรงข้ามสองเม็ดสีส้ม เอ็นก็จะมาเจอกันพอดี เราก็จะมัดเลยนะคะ เสร็จแล้วขาทั้งสองข้างเราไม่ใส่เม็ดแล้วนะคะ มัดให้เรียบร้อย แล้วเราก็แค่ร้อยเก็บเอ็นให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราจะทำแขนฝั่งซ้าย แล้วก็ร้อยไปที่จุดเม็ดที่ทำเครื่องหมายกระพริบสีเขียวนะ นี่ค่ะทำแขนแบบนี้นะคะ ขึ้นต้นแบบนี้นะคะ ให้ใส่ซ้ายลงมาสามเม็ด สวนแล้วก็ขวาร้อยไปหนึ่งค่ะ สีขาวนะ ซ้ายใส่สองเม็ดสีส้ม สวนลงมาขวาร้อยไปหนึ่งเม็ดสีส้ม ซ้ายใส่สองเม็ดอีกนะคะ ตรงนี้ใส่ ทางขวาหนึ่งเม็ด แล้วก็ร้อยไปฝั่งตรงข้าม จากนั้นใส่หนึ่งเม็ดสวนลงมา ด้านบนมันจะเป็นสีนะคะ ให้เราใช้เส้นทางซ้ายร้อยไปเม็ดทางซ้ายหนึ่งเม็ดค่ะ แล้วก็ใส่ทางซ้ายลงมาสองเม็ดสีขาว ขวาร้อยหนึ่งนะคะ แล้วก็สวนหนึ่งเม็ดสีขาวลงมา ขวาร้อยสอง เมื่อร้อยขึ้นไปเอ็นจะเจอกันพอดีเราก็จะมัดเลยนะคะ เสร็จแล้วแขนหนึ่งข้างแค่นี้เองนะคะ เราก็ร้อยเก็บเอ็นให้เรียบร้อยนะ ต่อไปเราก็จะมาทำแขนฝั่งขวา ขึ้นต้นให้ตรงนะคะ ก็คือเราจะร้อยสามเม็ดนี้นะคะ ให้เอ็นอยู่ในสามเม็ดแบบนี้นะ แล้วก็ใส่หนึ่งเม็ดสวนลงมา จากนั้นซ้ายใส่ไปสามเม็ดสวนลงมาให้มันเป็นสี่ ขวาเดินหน้าร้อยไปหนึ่งเม็ดสีส้ม ซ้ายค่ะใส่สองเม็ดสวนลงมา ขวาร้อยหนึ่งนะคะ ซ้ายใส่สองสวนลงมา ขวาร้อยสองเม็ดค่ะ จากนั้นก็ใส่หนึ่งเม็ดลงมา ด้านบนมันจะจบที่สี่นะคะ หยิบเอ็นทางซ้ายร้อยไปเม็ดทางซ้ายหนึ่งเม็ด ใส่ทางซ้ายสีขาวลงมาสอง สวนลงมาขวาร้อยหนึ่งเม็ดสีส้ม แล้วก็ใส่หนึ่งเม็ดสีขาวสวนลงมา ขวาร้อยสองเม็ด ส้มขาวนะคะ เอ็นก็จะมาเจอกันพอดีเราก็จับมัดเลยนะคะ เสร็จแล้วแขนทั้งสองข้าง เราจะไม่ใส่เม็ดแล้วนะคะ แขนขาอะไรเสร็จหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็แค่ร้อยเก็บเอ็นให้เรียบร้อยนะ ต่อไปเราจะทำส่วนของหางค่ะ เราจะขึ้นตรงวงกลมห้าตรงนี้นะคะ ส่วนของหาง เราก็จะร้อยไปที่เม็ดที่จุดกระพริบ ด้านล่าง จากนั้นใส่ทางซ้ายลงมาสามเม็ดค่ะ สวนลงมาขวาร้อยหนึ่ง ซ้ายใส่สี่สวนลงมา จะเป็นวงกลมหกนะ ขวาร้อยหนึ่งค่ะ เมื่อใส่เม็ดแล้วสวนลงมาวงกลมจะต้องตรงกับวิดีโอนะคะ ซ้ายใส่สี่สวนลงมา ตรงนี้จะเป็นวงกลมหก ขวาอย่าเพิ่งร้อย ซ้ายใส่เม็ดลงมาห้าเม็ด แล้วก็สวนสองเม็ดนะคะ มันจะเป็นวงกลมหกนะ ฝั่งขวาค่ะ ร้อยไปสามเม็ด ฝั่งซ้ายค่ะ ร้อยไปหนึ่งเม็ด ต่อไปเราจะร้อยย้ายเอ็นนะคะ เอ็นด้านบนร้อยไปทางขวาหนึ่งเม็ดก่อน เอ็นด้านล่างร้อยวนไปค่ะ สามเม็ดนะคะ ร้อยย้ายเอ็นขึ้นไปก่อนนะคะ จากนั้นขวาร้อยไปหนึ่ง ซ้ายร้อยไปหนึ่งนะคะ เราจะขึ้นแถวใหม่นะคะ ใส่สามเม็ดสวนลงมาจะเป็นวงกลมหก ขวาร้อยหนึ่งค่ะ ซ้ายค่ะใส่สี่เม็ดนะคะขาวหนึ่งส้มสองแล้วก็ขาวสวนสีขาว ขวาร้อยสองเม็ดนะคะ ซ้ายค่ะใส่ส้มสองขาวหนึ่งสวนลงมาจะเป็นวงกลมหก ขวาร้อยหนึ่งค่ะ ซ้ายค่ะส้มสองขาวหนึ่งเหมือนเดิมแต่สวนลงมามันจะเป็นวงกลมห้านะ ขวาร้อยสอง ซ้ายค่ะส้มสอง ขาวหนึ่งจะเป็นหกค่ะขวาร้อยสองเม็ด ซ้ายค่ะส้มสองขาวหนึ่งนะคะ ขวา ร้อยไปสองเม็ดค่ะ ส้มหนึ่งขาวหนึ่ง แล้วก็ใส่สีส้มสองเม็ดสวนลงมานะคะขวาร้อยหนึ่งเม็ดค่ะเราจะขึ้นแถวใหม่นะคะ เช็คดูว่าวงกลมของเราตรงกับวิดีโอไหมนะทุกวงจะต้องทำให้เหมือนวิดีโอเลยนะคะ ห้าหก มีทั้งห้ามีทั้งหกนะคะวงกลม ต่อไปเราจะขึ้นแถวใหม่ค่ะซ้าย ใส่ลงมาสี่เม็ดค่ะ ขาวหนึ่งส้มสองขาวส่วนขาว ขวาร้อยสอง ซ้ายค่ะใส่ ส้มสองขาวหนึ่ง ขวาร้อยสองเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใส่ส้มสองขาวหนึ่งอีกนะคะ คือทำเหมือนเดิมเลยค่ะส้มสองขาวหนึ่งไปเรื่อยๆจนสุดแถวนะคะ พอสุดแถวฝั่งขวามันจะร้อยสามนะ แล้วก็ใส่แค่สองเม็ดสีส้มลงมาแค่นั้นขวาร้อยหนึ่งค่ะก็คือแถวนี้มันทำวงกลมหกทุกวงนะคะ ซ้ายค่ะใส่สามลงมานะคะขวาร้อยสอง ซ้ายใส่สีอะไรบ้างต้องใส่ให้ตรงกับวิดีโอนะ ซ้ายใส่สามลงมาอีกค่ะขวาร้อยสอง ซ้ายใส่สองนะคะตรงนี้ส้มหนึ่งขาวหนึ่งนะขวาร้อยสามค่ะ ซ้ายใส่สองลงมานะคะจบไปแล้วนะคะแถวนี้ ต่อไปก็ขึ้นแถวใหม่ขวาร้อยสอง ซ้ายค่ะใส่สามลงมาจะเป็นหกค่ะ ขวาร้อยสองค่ะ ซ้ายใส่สองลงมาจะเป็นห้านะคะ ขวาร้อยสาม ซ้ายค่ะใส่สองลงมา จะเป็นห้าขวาค่ะร้อยวนไปสี่เม็ดเลยนะคะ แล้วก็ใส่หนึ่งเม็ดลงมาให้เป็นหกฝั่งขวาร้อยไปสองฝั่งซ้ายร้อยไปหนึ่งข้างบนจะจบที่สี่เม็ดนะคะ พอร้อยแบบนี้เอ็นมันจะมาเจอกันเราก็จับมัดเลยนะคะ เสร็จหมดแล้วเราไม่ใส่เม็ดแล้วนะที่เหลือเราแค่ร้อยเก็บเอ็นให้เรียบร้อยอันนี้คือเสร็จสมบูรณ์หมดแล้วนะคะ เมื่อร้อยเก็บเอ็นเสร็จก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ งานลูกปัดวิธีร้อยทำไม่ยากนะสำคัญก็คือ เราแค่ใส่จำนวนเม็ดให้มันตรงกับวิดีโอ วงกลมทุกวงกลมจะต้องตรงกับวิดีโอ คือถ้าเราเพี้ยนแค่หนึ่งจุดมันจะไปต่อไม่ได้เลยนะคะ ลายมันก็จะเพี้ยนหมด เราก็ต้องแก้เพราะฉะนั้นทำช้าๆใส่ทุกสเต็ปให้ตรงกับวิดีโอนะคะ วิดีโอสามารถปรับให้มันเล่นช้าเร็วได้นะเราปรับที่หน้าจอเราเองได้เลยนะคะ คลิปจบแล้วค่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ